ครับก็สวัสดีครับพี่น้อง ชาวโลก <laughs> ครับมื้อนี้ก็สิมาแชร์ประสบการณ์หรือว่าแชร์ความรู้นะครับ พืชสมุนไพรน้ำโคกน้ำปลาครับพี่น้อง นะครับก็สิมาเว้าเรื่อง อ่าแขวเรื่องฟันนะครับที่พี่น้องผู้ใดปวดฟันนะครับเด้อผู้ใดปวดแขวปวดฟัน นะครับเบิ่งเด้อครับต้นนี่พี่น้องเคยเห็นบ่ ฮู้บ่ครับ ต้นนมสาวครับ นี่คือยาใส่แขว ขนาดดีเลยครับ สมุนไพร นะครับ พี่น้องเคยเห็นบ่อยู่น้ำโขกน้ำปลาเฮา นะครับ อันนี้ประสบกับผมเองนะครับ ยาตัวนี้นะครับ อ่าผมตั้งแต่ผมอยู่ประถมนะครับ เคยปวดแขวแขวมันโกนมันแม่งนะครับ มันเป็นแค่แม่นะครับบ้านเฮาเอิ้นว่าเป็นแค่แม่ มันโกนมันดำมันปวดแบบปวดนอนบ่หลับเลยพี่น้องนอนกองก้นกองกอยปวด แบบบ่อยากผู้ใดมาใกล้ก็ใจหายนะครับ ปวดทรมานหลายนะครับ ปวดแขว นะครับมีพ่อใหญ่หนึ่งนะครับผู้เฒ่าโบราณนะครับเป็นเอายาตัวนี้แหละมาให้ผมใส่นะครับ วิธีใส่นะครับ เพิ่นขูด ขูดเอาเปียกบางๆนี่ออกซะก่อนนะครับ ขูดเอาเปียกบางๆบางๆที่สุดนะครับ ขูดเอาเยื่อน้อยๆออกซะก่อนเยื่อบางๆออกซะก่อนแล้วก็ขูดเอาเยื่อข้างในมันนะครับ เอาเยื่อนะครับกับพี่มันนะครับ เอามาหลายเติบนะครับ ใส่ใบตองกล้วย เอาเกลือใส่เข้ม เข้มที่สุดนะครับ เกลือใส่หลายๆ แล้วไปข้างไฟพี่น้อง เอาใส่ใบตองกล้วยนะครับ ไปข้างไฟหมกไปข้างไฟ หมกให้มันร้อนมันสุกเลยนะครับ แล้วก็มาขยำจักหน่อยๆหนึ่งพอยัดลงในโกนแขวได้พี่น้องยำไว้เลยบัดนี้ มันสิฆ่าแม่แขวนะครับ มันสิหายปวด นี่คือสมุนไพรบ้านเฮาพี่น้อง อันนี้คือภูมิปัญญาไทยภูมิปัญญาชาวบ้านพี่น้องเรียนรู้ไว้ นะครับ สักวันหนึ่งเฮาสิได้ใช้ นะครับ หรือว่าบ่ได้ใช้ก็ฟังไว้ รู้ไว้ใช้ว่าใส่บาแบกหามพี่น้องนี่ครับ มีความสุขครับ พี่น้องมีความสุข สำบายดีครับ